DGA ครับการันตีแอปทางรัฐนั้นปลอดภัยระดับโลก สวัสดีครับสัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตจากร้านมายองครับ ร้านมายองเป็นร้านค้ารับบัตรประชารัฐรับแอปเป๋าตังเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐและเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ในบ้านเครื่องมือทำมาหากินเครื่องมือสร้างอาชีพเครื่องครัวเตาแก๊สเตาอบเตาปิ้งย่างหม้อก๋วยเตี๋ยวตู้กระจกเตาสเต็กมืออาชีพทั้งใช้ในบ้านและอุปกรณ์ร้านค้าโต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้าเต็นท์ตลาดนัดสินค้าสำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบครบวงจรเครื่องมือช่างรถจักรยานไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟเครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้โต๊ะตู้แบบครบวงจรเรามีให้บริการทั้งหมด6สาขาในจังหวัดระยองชลบุรีและเขตพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสอบถามหรือโทรหรือแอดไลน์ได้เลย นางอารดาเหลืองวิไลนะครับซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาดิจิทัลรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาดิจิทัลหรือว่าที่เรียกว่า DGA นะครับเปิดเผยว่าแอปพลิเคชันทางรัฐนั้นเป็นแอปพลิเคชันที่ พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการบริหาร ภาครัฐนะครับสำหรับประชาชนที่มีการเชื่อมข้อมูลและบริการจากราชการมาไว้ที่เดียวกันเพื่อให้ประชาชนในทุกช่วงวัยสามารถใช้บริการออนไลน์ของภาครัฐได้ในแอปเดียวนะครับ แล้วก็ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยและก็โปร่งใสตรวจสอบได้ครับและที่สำคัญคือยังเป็นช่องทางในการลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โดยที่ประชาชนจะเข้าใช้แอปทางรัฐ ได้นั้นจำเป็นต้องมีการพิสูจน์ว่าผู้ที่กำลังเข้าไปใช้งานแอปทางรัฐนะครับเป็นประชาชนตัวจริงหรือไม่เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับภาพใบหน้าและก็ข้อมูลบนบัตรประชาชน ของประชาชนผู้นั้นนะครับที่มีอยู่ในระบบของภาครัฐว่า มีความตรงกันหรือเปล่าที่เรียกว่า KYC หรือถ้าเพื่อนๆจะเคยได้ยินคือ Know Your Customer นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้าถึงข้อมูลของประชาชนหรือผู้สวมสิทธิ์นะครับนอกจากนี้แล้วแอปทางรัฐนั้นยังมีมาตรการในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของระบบและข้อมูลต่างๆตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ พัฒนาระบบที่มีการเข้ารหัสข้อมูลและใช้เทคโนโลยียืนยันตัวตนที่ทันสมัยโดยวิศวกรที่เชี่ยวชาญของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ อันนี้เป็นองค์กรมหาชน โดยที่ DGA นั้นจะร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาระบบที่มีผู้ใช้จำนวนมากโดยเน้นเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลและระบบเป็นหลักมีการตรวจสอบระบบอย่างต่อเนื่องรวมถึงทดสอบการเจาะระบบและก็แก้ไขช่องโหว่ต่างๆทั้งก่อนการให้บริการและระหว่างการให้บริการเพื่อป้องกันการแฮ็กและเข้าถึงข้อมูลและบริการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรฐานสากลครับยังมีการใช้เทคโนโลยีป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ระดับสูงอีกด้วยนะครับนอกจากนี้แอปทางรัฐยังให้บริการในระบบที่มีความน่าเชื่อถือ มีเสถียรภาพพร้อมทั้งมี war room เฝ้าระวังระบบและภัยคุกคามต่างๆทางไซเบอร์ด้วยทีมวิศวกรของ DGA ร่วมกับสกมช.นะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตลอด 24 ชั่วโมงโดยสามารถพิสูจน์ได้จากวันแรกนะครับที่เปิดการลงทะเบียนเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับเข้าโจมตีระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชนอย่างหนักเลยนะครับตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เปิดลงทะเบียนโดยช่วงแรกที่ประชาชนกดใช้แอปทางรัฐเป็นจำนวนมหาศาลแต่ทางรัฐก็ยังสามารถให้บริการได้ต่อเนื่องนะครับโดยสามารถรองรับการลงทะเบียนได้จนถึง 24 ล้านคนโดยที่ระบบไม่ล่มไม่มีปัญหาข้อมูลรั่วไหลเลยนะครับสำหรับประเด็นข้อสงสัยที่ว่าแอปทางรัฐนั้นเป็นระบบเปิดที่เชื่อมไปยังบัญชีธนาคารของทุกคนหรือยัง ตอนนี้แอปทางรัฐนะครับยังไม่มีการเชื่อมไปยังบัญชีธนาคารนะครับและไม่มีการเก็บข้อมูลบัญชีธนาคารของประชาชนแต่อย่างใดทั้งนี้แอปทางรัฐอนุญาตให้หน่วยงานรัฐเชื่อมโยงข้อมูลและบริการเข้าสู่แอปพลิเคชันเท่านั้นภายใต้วิธีการเชื่อมต่อที่มีการควบคุมและก็มีความกำกับดูแลมีความมั่นคงปลอดภัยสูงโดยไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปหรือเอกชน หรือธนาคารเชื่อมโยงข้อมูลบัญชีและระบบบริการของแอปทางรัฐแต่อย่างใดนะครับซึ่งแอปทางรัฐนั้น และผู้ให้บริการกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้าร่วมโครงการผ่าน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะต้องเชื่อมโยงและรับส่งข้อมูลบนแพลตฟอร์มการชำระเงินกลางหรือที่เรียกว่า Payment Platform ของภาครัฐเพื่อรองรับการชำระเงินซึ่งเป็นคนระบบกับ แอปทางรัฐนะครับถ้าเพื่อนๆ ได้ฟังแบบนี้แล้วก็เบาใจขึ้นเยอะนะครับสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทั้งเรื่องแฮกเกอร์และอะไรต่างๆรวมถึงความลับรั่วไหลถ้าฟังแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็สบายใจได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยครับจะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้สัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ